เป็นข้อมูลนะ สิบสี่นาฬิกาสิบสี่นาที สิบสี่นาฬิกาสิบสี่นาทีทีมประดาน้ำของมูลที่ร่วมกตัญญูค้นหาพบแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรา เหตุเกิดภายใน เป็นบึงนะครับเป็นบึงภายในซอยนวมินทร์ยี่สิบสี่ พื้นที่ของสน.บึงกุ่ม ตอนนี้ เจ้าหน้าที่นะครับ กู้ภัยทางน้ำของมูลที่ร่วมกตัญญูนะครับส่งสัญญาณนะครับ ค้นพบร่างผู้เสียชีวิตแล้วนะครับ กำลัง นำเข้าฝั่งนะครับก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
เสื้อสีอะไร เอ้า รอยสักใช่ป่ะรอยสักใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่ใช่หัวล้านล้านพี่
หัวหัวล้านเปล่าดูด้วย หัวล้าน ดูเนื้อหัวล้าน โน่นคนยืนยันไปแล้วโน่นน่ะอีกคนหนึ่งโน่นน่ะ
คนให้ข้อมูลนะครับตรงๆนะครับ ก็สามารถลงไปค้นหาภายในไร้เดียวเลย
ทำงานเป็นอะไร เป็นคนปลูกกล้วย แล้วแล้วบ้านพักอยู่ไหนพักอยู่ข้างในนี่ ไม่ครับ พักอยู่นี่หมด แล้วมาที่นี่เป็นรายวัน
ครับ เจ้าหน้าที่รถนอเขตแผนกเก็บศพของมูลที่ร่วมกตัญญูกำลัง ทำการเก็บร่างผู้เสียชีวิต ที่มาฟังพระสวดนะไป ตามร่างพี่ขึ้นรถมูลนิธิไปโรงพยาบาลก่อนนะ แล้วเดี๋ยวญาติจะไปรับพี่กลับมาฟังพระสวดนะครับ แสดงความเสียใจด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่รถนอเขต แผนกเก็บศพของมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับช่วยกัน พร้อมกับอาสาสมัครนะครับช่วยกันนำร่างของผู้เสียชีวิตขึ้นรถ เพื่อจะทำการ ไปรับหนังสือส่งตัวจากร้อยเวรและส่งไปชันสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ นะครับและวันพรุ่งนี้ญาติก็สามารถไปรับศพกลับมาบำเพ็ญกุศล ตามประเพณีได้นะครับขอแสดงความเสียใจนะครับ เตือนภัยนะครับ คนจมน้ำนะครับในบึงขอบคุณนะครับทุก